สวัสดีครับจาก KD Project Racing ครับวันนี้ นำรถ PCX160 มาลงคลิปให้ดูกันแต่งเรียบๆง่ายๆ ดูสปอร์ตดู luxury นะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ คันนี้ได้ใส่โช้คหลังของ OKD นะครับจะเป็นตัวท็อปปรับ rebound ได้นะครับ PCX คันนี้จุดเด่นของคันนี้คือเรื่องเครื่องยนต์ 160 cc นะครับ ดังนั้นได้เปลี่ยนเบาะทรงใหม่นะครับตัดเย็บโดยหน่อยวัดด่านนะครับตัวนี้ก็ดูเป็นเบาะทรงสปอร์ตใช้ผ้าตัวใหม่ของทางร้านหน่อยวัดด่านนะครับก็จะเป็นผ้าหนานุ่มนิดนึงตัวนี้จะนั่งแล้วจะไม่กระด้างนะครับจะไม่แข็งก็จะนุ่มๆครับตัวนี้ คันนี้ได้ทำสีเป็นสีทองนะครับสีทองดูเหมือนสปอร์ต luxury นิดหนึ่งนะครับคันนี้ได้เปลี่ยนระบบเบรกเต็มระบบแล้วนะครับตอนนี้จานดิสหน้าก็จะเป็นของคามุอินะครับปั๊มเบรกเป็นนิชชินสายเบรกเป็นเอิร์นหัวคามุอิ นะครับก็ ทำเต็มระบบครับคันนี้นะครับเสริมด้วยฝาครอบไฟหน้าที่เป็นคาร์บอนนะครับชิวหน้าใสจะเป็นของสปีดี้นะครับอันนี้ชิวหน้าใสปกติ คันนี้จะเป็นพลาสติกสีน้ำตาลทางร้านได้เอาไปพ่นเป็นสีดำด้านไว้ ให้ดูดุดันมากขึ้นนะครับก็ อันนี้เรามาดูเรื่องเบรกครับ ก็จะเป็นปั๊มแบมโบ้ฐานดำนะครับซ้ายขวาเบอร์16นะครับแล้วก็ใช้สายเบรกเอินหัวสายคามูอินะครับหัวสายคามูอิ ก็ใช้งานได้ดีครับสายตัวนี้ ผมได้เปลี่ยนแฮนด์ เป็นแฮนด์ทรงเดิมแต่ว่าเอาของเดิมไปชุบเป็นลุงนะครับเพิ่มความเงางามแล้วความมีมิติของตัวแฮนด์สวยครับ ส่วนล้อก็ทางร้านได้พ่นสี TE 37นะครับจะเป็นสีน้ำตาลไม้จะเป็นสีที่ทางร้านขายดีนะครับสีนี้ ก็ ใส่กับสีรถสีอะไรก็ได้นะครับมันเพิ่มความสปอร์ตของตัวรถมากขึ้นนะครับ สีรถก็จะเป็นสีทองส้มนะครับก็จะเป็นเมทัลลิกตัวนี้ผสมลายสีเข้าไปเพื่อให้ มีความเงางามตรง เวลาจอดอยู่กลางแดดนะครับแล้วก็ดูเป็น luxury ออกสปอร์ตนิดๆนะครับ ระบบเบรกหลังเปลี่ยนยกชุดครับก็เปลี่ยนเป็นปั๊มแมมโบ้2 pot จานเบรกคามุอิ240 มิลสายเบรกก็เป็นหัวสายคามุอินะครับก็ยังไงผมขอฝากคันนี้ไปด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยจาก KD Project Racing ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ